มีคนร้ายทั้งหมด สี่ คนค่ะ บุกเข้าไปขโมยของเครื่องประดับล้ำค่าจากห้องจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ค่ะ โดยใช้เวลาทั้งหมดไปแค่ เจ็ด นาทีค่ะ What happened in France หรือว่าฝรั่งเศสย่อยข่าววันนี้ค่ะ เราจะมาดูเรื่องที่อุกอาจอย่างมากนะคะ เพราะว่าล่าสุดนะคะมีการโจรกรรมเกิดขึ้น มีโจรนะคะไปขโมยของที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ค่ะ แน่นอนค่ะคุณผู้ชมว่าพิพิธภัณฑ์ลูฟร์เนี่ยเป็นสถานที่ที่เก็บของสำคัญไว้มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของราชวงศ์ศิลปะมูลค่านี่ไม่สามารถประเมินค่าได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องนี้จี้อยากจะบอกไว้ก่อนว่ามันมีคำเฉพาะทางการของเขาเนี่ยที่ออกเสียงยากมากๆที่อาจจะอ่านผิดไปนะคะต้องขออภัยไว้ก่อนเลย และถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากเหตุการณ์นี้ค่ะ เป็นเหตุการณ์ปล้นที่อุกอาจอย่างมากนะคะ เพราะเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ณ ใจกลางกรุงปารีสเลยค่ะ แน่นอนว่ามันสร้างความตื่นตระหนกไปทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะด้านวงการศิลปะ วัฒนธรรม หรืออะไรก็ตามค่ะ เพราะที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดในโลกค่ะ ต้องปิดทำการอย่างกระทันหันนะคะ เพราะว่ามีคนร้ายทั้งหมด สี่ คนค่ะ บุกเข้าไปขโมยของเครื่องประดับล้ำค่าจากห้องจัดแสดง โดยใช้เวลาทั้งหมดไปแค่ เจ็ด นาทีค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ถึง เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ หลังจากที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์เปิดนะคะ คนร้าย สี่ คนเนี่ยก็ใช้ลิฟต์ขนย้ายเฟอร์นิเจอร์ค่ะ เพื่อเข้าถึงระเบียงฝั่งแม่น้ำแซน จากนั้นค่ะก็มีการปีนขึ้นชั้นที่สองผ่านหน้าต่างกาเดคีดาวโปลองนะคะ จนสองคนค่ะตัดกระจกด้วยเครื่องตัดแบตเตอรี่นะคะ ก่อนที่จะมีการข่มขู่เจ้าที่รักษาความปลอดภัยของพิพิธภัณฑ์ค่ะทำให้ผู้เข้าชมเนี่ยต้องมีการหนีนะคะ อพยพออกมาจากพื้นที่โดยด่วน จากนั้นค่ะก็มีการทุบตู้จัดแสดงทั้งหมด สอง ตู้นะคะ แล้วก็มีการขโมยเครื่องเพชรพลอยค่ะ ยุคจักรวรรดินโปเลียนไปทั้งหมด แปด ชิ้นนะคะ แล้วก็มีการขี่สกูตเตอร์ค่ะหลบหนีไปเลย แต่ทำตกไว้หนึ่งชิ้นค่ะสามารถเก็บกู้คืนได้ ในเรื่องนี้ค่ะทางด้านรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมนะคะได้มีการเปิดกล้องวงจรปิดแสดงพฤติกรรมของคนร้ายค่ะ บอกไว้ว่าเขาเนี่ยใจเย็นแล้วก็มืออาชีพมากๆนะคะแล้วก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ และมาต่อที่ข้อที่สองค่ะ สิ่งของที่หายไปนะคะเป็นมรดกที่ประเมินค่าไม่ได้เลยคุณผู้ชมของที่ขโมยไปนะคะอย่างที่กล่าวไปข้างต้นค่ะว่ามีทั้งหมด แปด ชิ้นด้วยกันเป็นสิ่งของนะคะจากราชวงศ์ฝรั่งเศสค่ะในทศวรรษที่ สิบเก้า นะคะไม่ว่าจะเป็นรัดเกล้าแล้วก็เข็มกลัดของจักรพรรดินียูจีนีนะคะสร้อยคอแล้วก็ต่างหูมรกตของจักรพรรดินีมารีลุยส์รัดเกล้าแล้วก็สร้อยคอนะคะแล้วก็ต่างหูจากชุดเซฟไพร์ของสมเด็จพระราชินีมารีอาเมลี และออสแตนค่ะแล้วก็เข็มกลัดเลลิควีลีนะคะและของอีกสองชิ้นค่ะตกอยู่ภายในนอกอาคารนะคะหนึ่งในนั้นคือมงกุฎของจักรพรรดินียูจีนีค่ะประดับเพชรทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ เม็ดค่ะแล้วก็มรกตอีกห้าสิบหกเม็ดนะคะเจ้าที่เนี่ยสามารถเก็บกู้คืนได้ค่ะเพราะว่าทำตกเอาไว้นะคะ ทั้งนี้ค่ะทางรัฐมนตรีมหาดไทยนะคะก็ได้มีการกล่าวว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นเร็วมากไม่ถึงเจ็ดนาทีซึ่งของที่สูญหายไปเนี่ยมีมูลค่าและมรดกทางวัฒนธรรมที่ประเมินค่าไม่ได้เลยค่ะ และเรามาดูกันข้อที่สามค่ะทำไมเขาถึงทำแบบนี้เหตุจูงใจคืออะไรในเรื่องนี้ค่ะมีหลายคนนะคะที่ออกมาให้ความคิดเห็นค่ะบางท่านนะคะก็บอกว่าการโจรกรรมงานศิลปะในระดับโลกเนี่ยมีแรงจูงใจแล้วก็ปัจจัยร่วมหลายด้านค่ะมูลค่าทางการเงินสูงมากงานศิลปะโบราณแล้วก็เครื่องราชเนี่ยมีตลาดมืดค่าซื้อขายเนี่ยถูกกำหนดโดยผู้เก็บสะสมในตลาดมืดนะคะเทียบกันเป็นเงินแล้วเนี่ยอาจสูงลิบลิ่วเลยค่ะแล้วก็มูลค่าทางมรดกและก็สัญลักษณ์นะคะของบางชิ้นเนี่ยเป็นของราชวงศ์หรือว่ามีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ทำให้มีผู้ตามหาแล้วก็กลุ่มที่ต้องการเก็บไว้เป็นสมบัติส่วนตัวหรือว่าส่วนบุคคลค่ะ ตลาดมืดแล้วก็การฟอกของนะคะเครือข่ายโบราณวัตถุผิดกฎหมายอันนี้เนี่ยก็ มีน้อยแต่ว่าก็มีอยู่นะคุณผู้ชมความง่ายเชิงปฏิบัติแล้วก็จุดอ่อนทางเทคนิคค่ะแม้ว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะเข้มงวดนะคะแต่ว่าบางครั้งค่ะช่องทางเข้าถึงเช่นบริเวณหลังบ้านลิฟต์ขนของหรือการจัดการของเจ้าที่ภายนอกเนี่ยคล้ายกับว่าเหมือนเป็นช่องโหว่ให้กับคนร้ายค่ะ
We are just in the middle of the tour, and everyone they're just going outside.
และอย่างหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชมคือคนร้ายเนี่ยเข้ามากันสี่คนแล้วก็ทำงานภายในเจ็ดนาทีเนี่ยมืออาชีพมากๆค่ะแต่ว่ามันเรียกว่าอาชีพไม่ได้นะคะคนเป็นโจรเนี่ย แล้วมาดูกันที่ข้อที่สี่ค่ะใครคือคนร้ายแน่นอนนะคะคุณผู้ชมว่าเราไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าใครคือคนร้ายในคดีนี้เพราะว่ายังไม่มีหลักฐานที่ปรากฏออกมาค่ะแต่ว่าเราอาจจะใช้ความคาดเดาจากเหตุการณ์ต่างๆที่เคยเกิดขึ้นนะคะอย่างแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติค่ะที่เขาเนี่ยไม่ได้ทำคนเดียวมีเครือข่ายนะตั้งแต่ผู้ลงมือทำจนไปถึงพ่อค้าคนกลางแล้วก็ผู้ซื้อปลายทางค่ะมืออาชีพที่เคยทำงานด้านนี้นะคะบางครั้งเนี่ยก็เป็นคนที่รู้ระบบของพิพิธภัณฑ์หรือว่ามีความรู้แล้วก็ทักษะนะคะด้านระบบรักษาความปลอดภัยค่ะหรือว่าอาจจะเป็นผู้ปลอมแปลงหรือว่าพ่อค้าโบราณวัตถุค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านการฟอกของอะนะคะแล้วก็การหาตลาดมืดค่ะหรือว่าจะเป็นกลุ่มอาชญากรที่ใช้วิธีการแปลกใหม่เช่นปลอมตัวเป็นเจ้าที่ปลอมเอกสารหรือว่าใช้เครื่องมือทางเทคนิคขั้นสูงค่ะ ในหลายคดีนะคะที่คนถูกจับได้เนี่ยผู้ต้องหาส่วนมากจะเชื่อมโยงกับเครือข่ายที่กว้างแล้วก็มีการแบ่งหน้าที่กันเป็น stage stage เลยค่ะตั้งแต่การสอดแนมเตรียมการลงมือจนไปถึงการขนย้ายแล้วก็ขายในที่สุดค่ะ ต่อเนื่องกันเลยค่ะคุณผู้ชมเรามาต่อกันข้อที่ห้านะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ลูฟเนี่ยตกเป็นเป้าหมายของโจรขโมยของนะคะ มันเคยมีมาหลายครั้งแล้วค่ะ อย่างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะ พนักงานชาวอิตาลีนะคะได้มีการขโมยภาพโมนาลิซาของลีโอนาร์โด ดาวินชีค่ะ แต่ว่าถูกกู้คืนกลับมาได้ใน สอง ปีนะคะหรือว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ผู้เข้าชมปาหินใส่ภาพของโมนาลิซานะคะจนเกิดรอยแตก ปัจจุบันค่ะแขวนอยู่ในตู้กระจกกันกระสุนนะคะ หรืออย่างภาพต่อมาค่ะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะคะ ภาพ Le Chemin des Èves ของคุณคามินโคโลนส์นะคะ ถูกขโมยแล้วก็ไม่พบอีกเลยค่ะ อันนี้ถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยนะคุณผู้ชมและแม้ว่าพิพิธภัณฑ์นะคะจะปรับระบบรักษาความปลอดภัยหลายครั้งค่ะ แต่ก็ยังไม่สามารถหลีกหนีโจรที่เขาเนี่ยจะเข้ามาขโมยของได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะยังมีอีกหลายเคสเลยที่มีการโจรกรรมเกิดขึ้นในพิพิธภัณฑ์ อาทิเช่น Isabella Gardner Stewart Museum ค่ะ ที่บอสตันสหรัฐนะคะ ในวันที่ สิบแปด มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ มีคนร้ายทั้งหมด สอง คนนะคะ ปลอมเป็นตำรวจ ผูกมือตำรวจรักษาความปลอดภัยค่ะ ก็คือมัดมือของตำรวจไว้นะคะ แล้วก็ขโมยงานศิลปะไปทั้งหมด สิบสาม ชิ้นค่ะ หรืออย่างกูเนสที่เมืองดัสเดินนะคะ ที่เยอรมนีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ มีการขโมยเครื่องประดับอัญมณีนะคะ ในทศวรรษที่ สิบแปด ไป หรืออย่างที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ เดนมิวเซียมนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ โจรเนี่ยได้มีการขโมยโบราณวัตถุทองคำนะคะ เช่นหมวกทองคำไป แล้วก็อย่างที่ลูฟมิวเซียมค่ะ ปารีสหรือว่าฝรั่งเศสนะคะ ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือล่าสุดเลย ใช้รถนะคะ กระเช้าเข้าหน้าต่างด้านแม่น้ำ ขโมยเครื่องราชออกไปค่ะ ซึ่งใช้เวลาเพียงแค่ เจ็ด นาทีอย่างที่จี้พูดไปข้างต้นเลย หรืออย่างภาพสุดท้ายค่ะ คือคนที่เรารู้จักกันดีเลยนะคะ คุณวินเซนต์แวนโกค่ะ ภาพเขานะคะถูกขโมยออกไปจากพิพิธภัณฑ์ในอัมสเตอร์ดัมค่ะ ในปี สองพันสอง แต่ว่าถูกคืนได้นะคะ ในปี สองพันสิบหก ค่ะ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์อื่นๆอีกมากนะคะ ที่ถูกขโมยออกไป แต่ว่าก็ยังไม่ได้กลับคืนมาค่ะ และเรามาต่อที่ข้อที่หกกันค่ะคุณผู้ชม เมื่อเราถูกขโมยไปนะคะ การฟื้นคืนของทรัพย์สิน หรือว่าความเป็นไปได้ที่จะได้กลับคืนมาเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนค่ะ บางคดีค่ะคืนได้เกือบทั้งหมดนะคะ บางคดีก็คืนได้เพียงบางส่วนเท่านั้น และบางคดีเนี่ยก็สูญหายตลอดกาลค่ะปัจจัยที่มีผลต่อการคืนของนะคะในระดับการบันทึกข้อมูลก่อนโดนขโมยค่ะ คุณภาพของการสืบสวน เครือข่ายผู้ซื้อความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะ คือเรื่องของตลาดมืดค่ะทำให้การติดตามเนี่ยมันยากขึ้น หากถูกแยกชิ้นแล้วก็ดัดแปลงนะคะ หรือว่านำออกนอกประเทศไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้คืนมาเนี่ยมันก็ต่ำลงค่ะ และมาต่อในข้อที่เจ็ดค่ะผลกระทบในเชิงกว้างมันไม่ใช่แค่เรื่องของมูลค่านะคุณผู้ชมวัฒนธรรมแล้วก็มรดกค่ะสูญเสียแหล่งเรียนรู้แล้วก็ร่องรอยของประวัติศาสตร์อย่างแท้จริงนะคะแน่นอนค่ะว่าเด็กๆที่เขาไปดูไปเจอเนี่ยเขาก็สามารถศึกษาได้จากประวัติศาสตร์นะคะหรือว่าความเชื่อมั่นของประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวค่ะพิพิธภัณฑ์ที่เคยเป็นสถานที่ปลอดภัยเนี่ยมันกลายเป็นจุดอันตรายในสายตาของประชาชนค่ะ ผลที่ส่งต่อการท่องเที่ยวแล้วก็เศรษฐกิจค่ะความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวเนี่ยลดลงนะคะความปลอดภัยของสถาบันค่ะต้องทุ่มงบมหาศาลนะคะเพื่อที่จะเพิ่มมาตรการความปลอดภัยในการดูแลทรัพย์สินค่ะ และมาต่อกันที่ข้อที่แปดข้อสุดท้ายกันค่ะคุณผู้ชม มาตรการป้องกันที่ควรเร่งดำเนินการค่ะไม่ว่าจะเป็นการเสริมระบบตรวจตานะคะแล้วก็การออกแบบทางเข้าออกแยกเส้นทางสำหรับคนทั่วไปค่ะคุณผู้ชมคิดแบบนั้นไหมแล้วก็เส้นทางนะคะสำหรับการขนย้ายของโดยเด็ดขาดค่ะติดล็อกแล้วก็ตรวจสอบในทุกครั้งนะคะหรือว่าเทคโนโลยีตรวจจับที่ทันสมัยค่ะอย่างเช่นระบบเซ็นเซอร์นะคะหรือว่ากล้องความละเอียดสูงค่ะ เอ ไอ ที่สามารถวิเคราะห์พฤติกรรมได้และก็การเชื่อมต่อค่ะข้อมูลระหว่างพิพิธภัณฑ์กับระดับสากลค่ะฝึกการตอบโต้เหตุฉุกเฉินค่ะซ้อมสถานการณ์จริงร่วมกับตำรวจแล้วก็หน่วยฉุกเฉินนะคะเพิ่มการอบรมพนักงานรักษาความปลอดภัยค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นการทำทะเบียนเชิงดิจิตอลของวัตถุสำคัญภาพสามมิติข้อมูลเชิงลึกนะคะพร้อมกับเลขที่ระบุชัดเจนเลยเพื่อช่วยติดตามแล้วก็พิสูจน์ความเป็นเจ้าของได้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลูฟนะคะมันทำให้เราเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนก็ไม่ได้มีสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะคะขนาดพิพิธภัณฑ์ลูฟเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นสถานที่ที่เก็บมรดกทางวัฒนธรรมหลายๆอย่างไว้ก็ยังมีคนมาทำแบบนี้ได้เลยค่ะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมเราจะมองว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นการขโมยไม่ได้นะคะมันคืออาชญากรรมครั้งยิ่งใหญ่ค่ะเพราะอย่างที่บอกไปว่ามันกระทบทั้งทางวัฒนธรรมการท่องเที่ยวแล้วก็ระหว่างประเทศต่างๆมากมายเลยค่ะเราก็ต้องติดตามดูกันต่อไปค่ะว่าทางพิพิธภัณฑ์ต่างๆทั่วโลกเนี่ยเขาจะจัดการกับเหตุการณ์แบบนี้อย่างไรค่ะ และในพีหน้าย่อยข่าวจะมาพูดถึงเรื่องอะไรต้องติดตามกันไว้เลยนะคะ